สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาอัปเดตผักกางจ้องนะคะ หรือว่าผักก้านจอง ของย่าตาทัศาทัศานะคะ เห็นใบลายแบบนี้นะคะ นึกถึง ต้นของ ของอะไรนะ เอาลืมเลย ใบของ ต้นโมเสกเลยนะคะนี่ค่ะ ลายคล้ายๆกันเลยนะคะ ลายละเอียดอ่อนมากๆนะคะ ตอนนี้ก็โตขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เลย เลยหัวเข่าแล้วนะคะ ประมาณห้าสิบเซนได้นะคะ ก็ต้องรอเขาออกดอกนะคะ เพราะว่าบ้านพยอมเห็นที่ตลาดเขาขายเขาจะ มีดอกเขาจะเก็บดอกไปขายกันนะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นคุยช่ายนะคะ วันนั้น บ้านพยอมทำคลิปไปพูดผิดนะคะ ก็ขออภัยมาด้วยนะคะ ว่า ไปพูดว่าต้นขึ้นช่ายนะคะ ก็ขอแก้ในคลิปนี้นะคะว่าเป็นต้นคุยช่ายนะคะ ก็ได้โตแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะ เดี๋ยวอีก วันสองวันนี้ก็ว่าจะย้ายลง ที่ปลูกเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมะเขือ ไม่รู้นะคะเนี่ย ทำไมเขาเน่าหมดเลยนะคะเนี่ย หน้านี้ ฝนสาดก็ไม่ได้นะคะ ฝนตกไม่ลดน้ำก็จะเสียหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นมะเขือ มะเขือคางกบหรือเปล่านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือสัพยานะคะ ก็ เน่าเหมือนกันนะคะ ถ้าอยู่โดนฝนนะถ้าเราไม่ หนาด้วยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้ารอดก็ได้กินนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะ เป็นพริกจินดามันนะคะ นี่ค่ะเริ่ม โห ตรงนี้มี อะไรมาต่อยเม็ดนะคะ ช่วงนี้แมลงเยอะมากๆ น้ำหมักก็ไม่ค่อยได้ฉีดนะคะ ก็ตัวแมลงวันทองจะต่อยเม็ดหมดนะคะ นี่ค่ะ ก็ตรงนี้ปลูกไว้ประมาณสี่ห้าหลุมนะคะ ที่พริกเหลือก็เลยจะเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะพอได้เก็บกินแล้วนะคะ ก็โอ้โหแมลงวันทอง ต่อย เม็ดเสียหมดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเอาน้ำหมักเอาผิวมะกรูดมาโรย อดใจไม่ได้แวะมาดูต้นเทียนนะคะ ต้นเทียนของ นาเล็กนะคะนี่ค่ะ ว้าว จะให้ดูตัวอะไร โอ้โหเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห มีหน้าละว่าทำไมใบแหว่งใบแหว่ง คิดว่าเป็นตั๊กแตน ที่แท้ตัวนี้เอง เป็นตัวที่คันที่สุด นี่ค่ะเพื่อนๆ อ่ะ เป็นอะไรไม่ชัดซะมาเฉยๆเลย เอาโทรศัพท์เป็นอะไร นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห แล้วก็คันที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็แวะเวียนมาดูนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพลี้ยหมดหรือเปล่านะคะ เพราะว่า โอ้โห แถบนี้ฉีดไม่หมด นี่ค่ะ มีเพลี้ยลงแล้วนะคะ เพลี้ยลงก็ต้องลูดสิคะ รออะไร ไม่ต้องปราณีนะคะ แสดงว่าฉีดน้ำหมักไม่หมดนะคะ แถบทางนี้ยังมีหลงอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวต้องฉีดใหม่นะคะ วันนี้ก็เหนื่อยซะแล้ว โอ้โห เขารอดมั่งหรือเปล่าวะเนี่ยเต็มเลยเนี่ย อือหือ เนี่ย เต็มเลยอ่ะ เพี้ยอ่อน เพี้ยอ่อนลงถั่วอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้เป็นถั่วที่เป็น หูเพี้ย ถั่วที่เพาะที่เก็บเม็ดพันธุ์ไว้เองนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะกินได้แล้วนะคะ อีกสองวันก็กินได้ เดี๋ยวต้องเอาน้ำหมักมาฉีด ตอนนี้ห่างหายไปกับพริกนะคะ ก็เลยจะมีตัวแมลงนะคะ มาเจาะ นี่ค่ะ ถ้าปล่อยไว้ไม่ได้กินเลยนะคะ เน่าหมดเลยนะคะ ที่จะเก็บไว้ทำพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เน่าร่วงลงหมดเลยนะคะ ทั้งหมด เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ โตไวไว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลงไปนองเน่านองข้างล่างเลยนะคะ เสียหายหมดเลยนะคะ ที่จะเก็บไว้ทำพันธุ์ต้นนี้นะคะ เน่าหมดเลยนะคะ ใช้ไม่ได้เลย เดี๋ยวต้อง รอ รอรุ่นใหม่นะคะ รุ่นนี้ช่วงฝนตกนี่ห่างหายไปเลยนะคะ แมลงจะเยอะมากๆนะคะ รุ่นนี้ ก็ต้องรอรอบหลังที่จะไว้เก็บทำพันธุ์นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ